สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ หลังจากงานบุญเสร็จเรียบร้อยเราก็มาสู้งานกันต่อครับ เอามาดู 12 ล้อขึ้นบ่อครับ นี่มาแล้วครับผม เด็กกาครับ FYH นะครับ 360 12 ล้อครับ กระทะเลดนะ ไปแล้ว ส่วน คันนี้นี่ เป็น 6 ล้อในตำนานครับ6 ล้อในตำนาน ตำนานจริงๆครับคันนี้ ยี่ห้อโตโยต้าครับผม ซึ่งทุกวันนี้นี่ หายากแล้วนะ หายากแล้ว ก็คือ มันแทบจะไม่มีให้เราเห็นแล้วนะครับ รถยี่ห้อนี้ ไอ้รถรุ่นนี้พูดผิด นะครับ รถ6 ล้อโตโยต้านี่ แทบจะไม่มีให้เราได้เห็นแล้วนะครับ เนื่องจากว่า สมัยก่อนนี่ตอนผมเป็นเด็กนะ เดี๋ยวผมจะพาลงไปรีวิว ตอนผมเป็นเด็กนี่ ลุงผมเคยซื้อมาครับ ซื้อมาขนอ้อยขนมันนะ จะพาลงไปดูครับ ลงมาข้างล่างแล้วมืดมาหมดแล้วครับ ตอนนี้โอ้ มืดมาทั่วทิศทุกทิศทุกที่โอ้ฝั่งนู้นน่ากลัวกว่า มืดมา นี่ครับล็อกกี้อินดี้สายจวดเรานะครับ หลังจากไปทำบุญมาครับวันนี้ นะ แล้วก็พามาดูนี่ครับ โตโยต้าในตำนานครับ หายากมากครับ นี่ โอ้สุดยอดครับ สุดยอด ทำสมส่วนด้วยครับรถคันนี้นะ ทำสวยด้วย ก็ยังดูดีสภาพยังดูดีอยู่ครับ ส่วนนี่ครับ ล็อกกี้ในตำนานของเรามาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วนะ รถดำอีพุพุนะครับ สุดยอดครับคันนี้ เจ้าของนี่ จอดลืมครับ เจ้าของจอดลืม จอดอยู่2 เดือนครับ ลืมไปนึกว่าตัวเอง มีรถดำนะ ไปขับคันอื่นจนลืมรถตัวเองครับ จอดตากแดดตากฝนตากลมครับนี่ แหละครับ ล็อกกี้ในตำนานนะ ที่ ดังใน TikTok นะคันนี้ <laughs> นี่ครับ อีพุพุนะ รถมือเดียวครับ เพราะว่าอีกมือหนึ่งพยุงประตูไว้นะ <laughs> นี่เรเดียนครับ ยางเรเดียน โอ้มิชลินอย่างดีด้วย สุดยอดสุดยอด อันนี้ ทีมงานเสียอู้ครับ จากอำเภอเหล่าเสือโกก หรือม่วง30นะครับ นี่ <laughs> สุดยอดสุดยอดแจ๋วเลยครับ เรเดียนเลยซ้ายขวาเลย เอา เดี๋ยวผมไปขยับรถใส่ดินก่อนอู้ฟ้าแลบแป๊บๆเลยครับฝั่งนู้น นี่ครับมาแล้ว โตโยต้าครับ เครื่อง120นะ เดี๋ยวถอยใส่ดินก่อนครับ มากันเพียบเลยครับ กลับเข้ามาเอาดินครับผม วิ่งช่วยกันอยู่ครับตอนนี้นะ ที่จริงวันนี้ผมต้องไปวิ่ง กับ คัน SK 120แต่ว่า เครื่องน็อกไปเรียบร้อยครับ คันนั้นนะอัมพลก็เลยเอามา ทำไอ้นี่อยู่ทำเครื่องอยู่ งานยังไม่เสร็จครับเหลืออยู่100 กว่าเที่ยวฝั่งนู้นนะครับ ส่วนนู้นก็รถ เสียอู้ครับ เสียอู้ หรือเสียมงคลนะ นี่ชอบใจคันนี้มากเลยครับนี่ ล็อกกี้ในตำนานเรานี่ สุดยอดครับสุดยอด สวัสดีครับสวัสดีผมมีอีพูพูอยู่หนึ่งคันนะใครสนใจจะซื้อไหมครับอีพูพู <laughs> รถใช้มือเดียวมาตลอดครับ เพราะว่าอีกมือหนึ่งเกาะประตูไว้ครับผมมือหนึ่งกับพวงมาลัยครับ ถ้าปล่อยมือก็ประตูหลุดนะฮะอีพูพู <laughs> สนุกสนานครับเฮฮาครับ ใครเครียดไปนะ วันนี้เราก็อิ่มบุญครับอิ่มบุญ หลังจากอิ่มบุญก็มาสู้กันต่อครับ คนสู้ชีวิตนะ ตอนนี้ ขึ้นชั้น2ครับเทชั้น2งานแปลงเสียหนึ่ง นะ น่าจะเต็มบุ้งกีนี้ครับเดี๋ยวขึ้นรถก่อน ไปครับ ขึ้นบ่อ เดี๋ยวเราจะไปดูแปลงที่เทกันเลยนะ ระหว่างทางนี้เราจะ สวนทางกับคันไหนบ้างเนี่ยโอ้ถ้าที่เทฝนตกแรงนี่ จบข่าวเลยนะครับนี่เข้าไม่ได้เลยนะ เละตุ้มเป๊ะเลยนะถ้าเข้าไปนี่ อู้อุ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยกระรอกหรือกระแต เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย มีสัตว์ป่าครับสัตว์ป่า โอ้กระรอกครับกระรอก กระรอกสัตว์ฟันแทะนะ แถวนี้นี่หญ้าเลย ไอ้นี่เขียวเต็มเลยแต่ว่าหญ้าพวกนี้มันไม่ใช่หญ้าให้วัวให้ควายกินนะ ถ้าให้วัวให้ควายกินได้นี่โอ้ผมว่าแถวนี้น่าจะเตียนนะครับ คนคงมาตัด ไปให้วัวให้ควายกินกัน อ้าว คันไหนเนาะกลับเข้ามาบ่อแล้วครับโอ้ไปไวมาไวจัง เส้นทางก็ เป็นหลุมเป็นบ่อนิดนึงนะครับไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่ สำหรับสายหอนก็จอดไว้นี่ก่อนครับสายหอน มีปัญหาเรื่อง คลัตช์นะ สายหอนมีนะ สายหอนมีปัญหาเรื่องคลัตช์ครับ เอาถอยให้เราบอก แอดน้อย100 โลก็เลยเอารถไถนะครับไปทำงาน นี่ก็ทีมงานเสียอุอีกคันหนึ่งครับมาด้วยกัน มาทั้งหมด4คันครับแต่ว่าเดินทางกลับ ม่วง30คันหนึ่งครับ คัน ซุปเปอร์เสีย นะเดินทางกลับบิ๊กเสียหรือซุปเปอร์เสียนะฮีโน่ เดินทางกลับครับคันนั้น ส่วน ทีมงานเสียอู้ก็มาวิ่งงานต่อครับช่วยวิ่งงานที่นี่ต่อ หาค่าน้ำมันนะหาค่าน้ำมัน มาแบบไม่ต้องเสียเที่ยวนะ <laughs> เข้ามาแล้วครับรถ เสียพักดีครับ เสียพักดีมาแล้ว รถหล่อครับเด็กก้าไอ้ โรบอคอปครับ คันเขียวนี่ที่พี่ๆน้องๆ FC ไม่เห็นคันเขียวนี่เป็นเพราะว่า เอาไปเปลี่ยนเป็นฮีโน่มานะครับ เอาไปจอดไว้บ้านแล้วครับคันนั้นนะ ซึ่งเขาบอกว่า คันนั้นนี่เขาไม่ได้ขับประจำครับ ก็เป็นรถบ้านเขามีรถหลายคันน่าจะเป็นพี่น้องขับนะครับ ส่วนเขาก็เลยเอาไปเปลี่ยนเอา เมกามาครับ เมการถห้าง นะ คันที่ เขียนว่า ชวีพูนทรัพย์ ที่เป็นเมกาสีขาวนะครับที่เป็นเมกาสีขาวนั่นแหละนั่นคือเจ้าของเดียวกันกับ คัน โรโบคอปสีเขียวนะ อู้ฟ้าแลบแป๊บๆเลยครับฝั่งนู้น โอ้ตามมาด้วย โตโต้ครับเสียโต้ อันนี้ รถหล่อ คนก็หล่อ โต้นี่ สายบันเทิงครับ โตโต้สายบันเทิง วันนี้นี่ก็จะหายไป2คันนะครับรถ นั่นก็คือเจ้าม่อนครับ ก็คือ ซีรีส์คันที่ เพ้นลายคิตตี้นะที่เพ้นลายคิตตี้ที่ฝาท้ายกับจงอางนะครับ วันนี้เอาไปทำแหนบบอกว่าแหนบหักนะครับส่วนอีกคันหนึ่งก็ คู่แฝดอินดี้ครับ ก็คือเดก้าสีส้ม ที่มาจากสุรินทร์นะครับ ก็ได้เดินทางกลับสุรินทร์แล้วเพราะว่าที่บ้านโทรตามให้ ไปขุดมันครับไปขุดมันออก เห็นบอกเสียหนึ่งว่า เดี๋ยวจะ กลับมาอยู่นะครับไม่รู้จะได้กลับมาจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวก็ค่อยรอดูกัน อู้ มืดเลยครับท่าทางน่าจะแรงนะ อยู่ในเมืองครับอยู่ในเมืองเดชอุดม คิดว่าน่าจะแรงครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะเจอฝนไหม ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดนะเนี่ย ดูดิมืด ตื้อๆเลยข้างหน้า อู้ฟ้าแลบ โอเค น่าจะไม่โดนฝนครับพี่น้องเราน่าจะ เฉียดฉิวครับฝนมายังไม่ถึงครับ น่าจะอยู่ฝั่งตัวเมืองเดชเลยครับน่าจะอยู่ในเมือง เพราะว่าตอนนี้ของเรามันอยู่ตรงชานเมืองนะ ฝนน่าจะมาไม่ถึงครับก็ปลอดภัยไปครับกับสถานที่เทนะครับ เพราะว่าไม่งั้นนี่ถ้าฝนมาถึงนี่เรียบร้อยเลยนะ รับรองเข้าไม่ได้แน่นอนนะครับ จะพาเข้าไปดูว่าทำไมถึงจะเข้าไม่ได้ นะถ้าฝนตกมาใส่นะครับ เดี๋ยวท่านก็จะรู้ว่า มันจะ ลำบากแน่นอนเลย ไฟท้ายสวยครับคันนี้ ติดไฟเยอะมากเลย โตโยต้า ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า120หรือ115นะพี่น้องถ้าใครรู้ก็บอกด้วยเด้อ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ถือว่าเป็นรถในตำนานอีกคันนะอีกรุ่นหนึ่งนะ รถในตำนานอีกรุ่นหนึ่ง แล้วก็คันนี้ก็ถือว่าเป็น รถที่อยู่ในสภาพที่สวยมากนะครับ เพราะว่าอายุรถนี่ น่าจะ30น่าจะอยู่ประมาณ30กว่าปีได้แล้วนะครับ เนี่ย30กว่าปีได้แล้ว ถ้าเป็นรุ่นนี้ ตอนนั้นนี่น่าจะออกมา ก่อน บิ๊กเซียอีกครับ น่าจะออกมาก่อนบิ๊กเซียอีก โตโยต้าตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าผมน่าจะเรียนอยู่ชั้น ผมไม่แน่ใจว่าป.3 หรือป.4 นะ ว่าผมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเนี่ยแล้วตอนนี้ผมก็ขึ้นเลข4แล้วครับ4กว่าด้วย <laughs> นะ ก็ลองนึกภาพเอาแล้วกันนะครับว่า ความนานของมันจะนานขนาดไหนแล้วรถรุ่นนี้แล้วสภาพรถคันนี้ยังอยู่สวยเลย นี่ครับ ที่ผมบอกว่าทำไมถ้าฝนตกแล้ว เราจะเข้ามา ที่เทลำบากนี่แหละคือสาเหตุครับพี่น้องก็ดูเอาแล้วกัน สถานที่จะเข้าไปเทเพราะว่ามันต้องเข้าไป ท้ายแปลงนะครับเข้าไปในท้ายแปลง เพื่อจะเข้าไปเทนะ มันก็จะลำบากนะครับถ้าฝนตกลงมานะลำบากแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงแน่นอน ยังไงก็ต้อง มีลื่นมีจมกันนะครับ ไม่รอดแน่ๆนะถ้าเกิดว่าฝนตกมาเนี่ย แต่ตอนนี้นี่สภาพ พื้นที่ที่จะเทนี่ก็เริ่มแข็งตัวแล้วเริ่ม ขับเข้ามาง่ายนะครับขับเข้ามาง่าย โอ้เสียงลมดูดสุดยอดเลย แอดน้อย100 โลครับเคลียร์พื้นที่อยู่ โอ้ฟ้าแลบแป๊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 บเลยข้างหลัง ถอยได้ไหมน้อง อุ้ย ถึงอย่างนี้กองดิน เทได้เลย เพราะว่าเดี๋ยว ฝืนมากเดี๋ยวแหนบหักครับซวยเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็สภาพบรรยากาศฝนฟ้ามาแล้วนะ ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ